ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยนะครับ เราจะได้ยินข่าวว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีต่างๆเนี่ยเอ๊ะสะท้อนถึงอะไร
ค่ะ ค่ะ
สะท้อนถึงคอร์รัปชันที่มีมากขึ้น หรือมันมีอยู่แล้วแล้วเราซุกไว้ใต้พรม แล้วมันเพิ่งผุดขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับคอร์รัปชันส่งผลอย่างไรกับประชาชนฟังดูไกลตัวนะฮะ
อา ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวก็ได้นะครับไขข้อข้องใจเหล่านี้กันครับกับดรมานะนิมิตมงคล
ค่ะ ใกล้มาก
เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับคุณทรงพลคุณสันพรครับ
ค่ะท่านคะอยากจะให้ท่านช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันหน่อยค่ะว่าการคอร์รัปชันเนี่ยนะคะมันจะส่งผลยังไงให้กับตัวเราเองบ้างค่ะ
ครับ สิ่งที่เราต้องเจออยู่ทุกๆวันนะครับ ถ้าคอร์รัปชันมันเยอะ มันจะทำให้สังคมนี้ขาดความเป็นธรรมครับ คนจะถูกเอารัดเอาเปรียบกันนะครับ
อืม
ใครที่มีเส้นสายมีพวกพ้องก็จะมีโอกาสเหนือคนอื่น เอาง่ายๆเลยครับ อย่างช่วงที่เรา เผชิญกับปัญหาโควิดเนี่ย
ครับ
เราเห็นว่าใครที่มีเส้นสายก็จะดิ้นรนสามารถฉีดวัคซีนได้ก่อนคนอื่น
ค่ะ
ครับ
นะครับ บ้านทั่วไปก็จะเดือดร้อนครับ แม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าขายของอยู่ถ้า ไม่จ่ายสินบนให้เจ้าหน้าที่จะเป็นเทศกิจหรืออบต.อะไรก็ตามเนี่ยก็มักจะโดนคุกคามอย่างไม่เป็นธรรม
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนต้องเจอกับตัวเองครับ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดเลยนะครับ การที่คอร์รัปชันมันเยอะอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเนี่ยทำให้สังคมขาดความเชื่อถือ ไม่มีความสมัครสมานสามัคคีกันเพราะต่างก็ก็ต่างก็ระวังว่าจะโดนคนอื่นโกง
ค่ะ
โดนคนอื่นเอาเปรียบ แผ่นดินไม่เป็นธรรม
ค่ะ
อย่างนี้เราต้องเราถือว่าแย่มากครับ เราต้องช่วยกันแก้ไขครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่ออาจารย์ครับ ข่าวแต่ละข่าวในช่วงที่ผ่านมาครับ จะมีเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีต่างๆนะครับ คดีรับสินบนคดีเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล เหล่านี้นี่สะท้อนถึงอะไรครับ มันเป็นปัญหาที่มีอยู่แล้ว แล้วเราซุกไว้ใต้พรม แล้วมันเพิ่งผุดออกมาหรือว่ามันเป็นเรื่องใหม่ฮะ
คุณทรงพลครับ ปัญหาที่เราเห็นกันตามตามข่าววันนี้นะ อย่างกรณีของตำรวจใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
เหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ถูกแก้ไขหรือทำให้ลดน้อยลง เพราะฉะนั้นระบบขององค์กรต่างๆ มันจึงเน่าจากภายในครับ นับวันมันมีแต่แย่ลงแย่ลง
ค่ะ
ถึงจุดหนึ่งก็อย่างเช่นวันนี้ที่เราเห็นเนี่ย การเน่าจากภายในมันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงขึ้นมาจากภายในของเขาเองซึ่งแน่นอนหากเราไม่เห็นข่าวอย่างกรณีตำรวจวันนี้ตีกันเนี่ยพวกตีกันเนี่ยนะครับ
ครับ
สักวันหนึ่งเราก็เห็นว่าประชาชนประท้วงขับไล่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ประชาชนประท้วงขับไล่ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นี่เป็นสิ่งที่คาดหวังได้เลยว่าจะเกิด และกรณีอย่างนี้นะครับ มันก็จะเกิดขึ้นกับหน่วยอื่นๆ อย่างเช่นกรมทางหลวงกรมที่ดิน กรมการขนส่งทางบกเอ่อ ทุกหน่วยงานที่มีการโกงกินอยู่มากมายและทำให้ประชาชนเดือดร้อนครับ
ครับอาจารย์มองว่า
ค่ะ
ปัญหาคอร์รัปชันทุกวันนี้เนี่ยมันมากขึ้นหรือน้อยลงครับเพราะว่าเราเห็นจากสื่ออะไรต่างๆเนี่ยฟังดูเหมือนมากขึ้นแต่คนก็ตั้งข้อสังเกตคือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วหรือเปล่านะคือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็พอถูกตีแผ่มันอาจจะลดลงก็ได้อาจารย์มองยังไงฮะ
อืม
อืมประโยคสุดท้ายนี่ผมผมชอบนะครับก็ขอบคุณมากเลยคือคอร์รัปชันทุกวันนี้มันมันมันเป็นมานานแล้วก็เหมือนเหมือนเดิมครับ
ฮะ
เหมือนเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันถูกตีแผ่มากขึ้นแล้วความขัดแย้งภายในองค์กรหรือหรือระหว่างกลุ่มผลประโยชน์เนี่ยมันมากขึ้น มันจึงถูกตีแผ่ออกมานะครับการตีแผ่ที่สำคัญคือเอ่อการตีแผ่โดยข้าราชการในหน่วยงานและประชาชนที่ได้รับผลกระทบ นะครับตรงนี้มันมันทำให้ทุกๆเรื่องเนี่ยกลายเป็นที่รับรู้ของประชาชนและก็อย่างที่คุณทรงพลพูดเลยครับ
ค่ะ
ถ้าประชาชนรับรู้มากๆมีการจับตามากๆว่ากล่าวว่าประนามกันมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้ปัญหาลดน้อยลงอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้ นักการเมืองที่เข้ามาเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐมนตรีก็ตามเขาจะต้องใส่ใจมากขึ้นที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับถึงแม้จะไม่ทุ่มไม่ทุ่มเทไม่เอาจริงเอาจังแต่ความพยายามที่มีออกมานะครับมันก็จะทำให้คอร์รัปชันเราลดน้อยลงได้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแบบนี้เนี่ยมุมมองของอาจารย์ค่ะว่าอาจารย์คิดว่า นโยบายของรัฐบาลที่ควรจะออกมาปราบปรามในเรื่องของคอร์รัปชันในในบ้านเราเนี่ยในมุมมองของอาจารย์อาจารย์คิดว่าจะต้องมีนโยบายอะไรยังไงออกมาที่ชัดเจนบ้างคะ
รัฐบาลจะต้อง ทำต้องมีการตั้งถึงโทษครับถึงเวลาที่รัฐบาลนะครับจะต้องตั้งวอร์รูม
อืม
ต่อต้านคอร์รัปชันเชิงรุกแล้วล่ะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะไปนั่งกันอยู่ในห้องทำงานกำหนดนโยบายกำหนดยุทธศาสตร์กันไม่ได้ละต้องทำงานเชิงรุกครับทำให้คอร์รัปชันเป็นวาระแห่งชาติจริงจังโดยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนสื่อมวลชนนักวิชาการภาคเอกชนนะครับมันถึงจะจริงจังมันถึงจะเดินไปได้นะครับ
ค่ะ
และแรกที่ต้องทำทันทีก็คือทำอย่างไรให้ข้อมูลในภาครัฐเป็นที่เปิดเผยประชาชนรับรู้ช่วยต่อตรวจสอบได้เพราะ หากหน่วยราชการรู้กันเองตรวจสอบกันเอง ชาตินี้ฝันเลยนะครับตายแล้วตายอีกเกิดอีกกี่ชาติก็ไม่มีทางแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้เพราะฉะนั้นต้องทำทุกอย่างให้เปิดเผยอยู่ในสายตาของประชาชนจากนั้นก็ให้การปกป้องประชาชนที่พูดเปิดโปงคอร์รัปชันนะครับตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญครับคุณสันพรครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้นี่พูดได้ไหมคะว่าพอเราเปิดเผยทุกอย่างให้โปร่งใสให้ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ไม่มีการหมกเม็ดหรือว่าไม่มีการช่วยเหลือใดๆกันทั้งสิ้นก็คือจะสามารถเอ่อจับคนที่ทำผิดได้แบบอย่างจริงจัง
ใช่เลยครับใช่เลยครับคือพอมันถูกเปิดเผยขึ้นมาเนี่ยคนก็จะรู้เห็นนะ
ค่ะ
พวกคนที่โกงเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนโจรน่ะจะทำ
ค่ะ
ครับ
อะไรต้องแอบตามมุมตึกแอบตามมุมมืดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันสว่างไสวสายตาของประชาชนจะเป็นสปอตไลท์ส่องไฟไปในทุกๆที่นะครับ
ค่ะ
การโกงงบประมาณเนี่ยคนก็จะเห็นและมันจะนำไปสู่การตรวจสอบได้ง่าย
อืม
การช่วยเหลือพวกพ้องการเกื้อกูลกัน
ค่ะ
ช่วยกันปกปิดเนี่ยก็จะทำให้ถูกตรวจสอบเห็นชัดเจนคนที่ปกปิดถ้าไม่แน่จริงก็มีโอกาสที่ตัวเองจะติดคุกติดตารางไปด้วย
ค่ะ
ผมต้องขออนุญาตใช้คำว่าถ้าไม่แน่จริงเพราะทุกวันนี้การช่วยเหลือมันยังทำกันอยู่โจงครึ่มนะครับเพียงแต่
อืม
อืม
ว่า คนถ้าช่วยกันได้คนระดับนี้ก็จะมีอำนาจมากและมีเทคนิคควบคุมกลไกอยู่ในมือได้มากครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับองค์กรที่ตรวจสอบถ่วงดุลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปปชปปทและหน่วยงานต่างๆตอนนี้คือคือมีจุดที่จุดไหนที่เราจะอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าทำให้เอ่อการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีความเข้มงวดแล้วก็ เคร่งครัดมากมากขึ้นไหมฮะ
ว่าตามจริงเลยนะมีมันมีงานวิจัยที่บอกเลยว่า
ฮะ
หน่วยงานเหล่านี้ประชาชนไม่เชื่อมั่นครับ
อ
อืม
สาเหตุที่ไม่เชื่อมั่นเพราะประชาชนมองว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของนักการเมืองมีการแทรกแซงมีการแต่งตั้งบุคคลของตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นหากจะเอากันให้จริงจังนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาเนี่ย
ืม
จะต้องประกาศเป็นนโยบายให้ประชาชนเห็นนะพูดทับชัดกับประชาชนนะครับต่อหน้าทีวีต่อหน้าสื่อมวลชนเลยว่าท่านจะทำอย่างไร เพื่อยืนยันว่าหน่วยหน่วยตรวจสอบทุกหน่วยองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญทุกองค์กรจะเป็นอิสระจะไม่มีการแทรกแซงท่านจะทำทุกวิถีทางให้หน่วยงานเหล่านี้มีความเข้มแข็งเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ ตรงนี้จะต้องเริ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นทำให้จริงให้ประชาชนเห็นว่าท่านพูดจริงทำจริงนะครับแล้วถ้าทำได้ตรงนี้ท่านจะเป็นฮีโร่ในสายตาประชาชนครับ
ครับอาจารย์ครับรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยตอนที่ร่างและบังคับใช้เนี่ยเขามีการตั้งขนานนามว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงใช้มาหกปีแล้วอาจารย์ฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
สิ่งที่เขียนในรัฐธรรมนูญเนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างมากเป็นความหวังจริงๆแต่ไม่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะบางคนก็บอกว่าเออคนไทยอ่านนิทานศรีธนญชัยมากเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
พอถึงเวลาก็เจ้าเล่ห์เพทุบายตีความกัน
ครับ
คอยช่วยเหลือพรรคพวกพวกพ้องเอาตัวรอดโดยไม่รู้จักละอายไม่ละไม่ละอายกันไม่ละอายประชาชนนะครับไอ้ตรงนี้มันเลยทำให้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงกลายเป็นหมันไป
ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับแต่เราคนไทยอย่าสิ้นหวังนะเพราะว่า
ครับ
ประเทศนี้เป็นของเราครับเราทำทุกอย่างการต่อสู้คอร์รัปชันก็เพื่อสังคมของเราสังคมของลูกหลานเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมุ่งมั่นที่จะสู้ร่วมกันต่อไปครับพูดต่อไปเรื่องคอร์รัปชันอย่ายอมให้มันจบง่ายๆครับ
ครับ ครับเอาละครับท้ายนี้ท่านอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
ค่ะ
ครับ การปกป้องสมบัติของแผ่นดินเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนไทยนะครับวันนี้เราอาจจะรู้สึกเกรงกลัวหน่อยว่าจะถูกคุกคามจาก
ครับ
ถ้าเราเห็นเราต้องพูดครับช่วยกันสอดส่องใช้โซเชียลมีเดียใช้โทรศัพท์มือถือของท่านถ่ายรูปถ่ายภาพแล้วเผยแพร่ออกมา เล็กๆน้อยๆก็จะช่วยแก้ไขปัญหาได้แล้วเรื่องใกล้ตัวลูกหลานของท่านการทุจริตในโรงเรียนเป็นเรื่องที่เราไม่ควรปล่อยวางไม่ควรปล่อยให้มันเดินหน้าต่อไปอย่างนั้นได้ทำให้ลูกหลานของเรา มีอาหารกลางวันมีนมโรงเรียนมีตำราเรียนมีเสื้อผ้าที่ดีสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราคนไทยทุกคนต้องช่วยกันทำครับ
ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณดรมานะนิมิตมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ